อยากให้เขาเจ้าเห็น
เงียบหุบปาก
แตะคันเร่งน้อยเดียว สวัสดีครับพี่น้องกำลังหัดขับรถอยู่ ครั้งแรกในชีวิต ที่พอทายทั้งหนาเลยมึง
จอเลยเหรอเว้ย ของพี่แพงงาม
โทรศัพท์ใหม่ซื่อซื่อดอก
สิเล่นพวงมาลัยได้ปะวะ ว่าแล้วเล่นพวงมาลัยแบบเขาเจ้าเล่น เจ้าคือมักเล่นแท้เด้ โอ้มันต้องสมาธิมันต้องอยู่กับพวงมาลัยอย่าให้พวงมาลัยมัน ปล่อยพวงมาลัยปล่อยไปปั๊บมันติดอันตัวนี้ จับมันสิถือต้องบ่จับพวงมาลัย
อืม มันจับหกเก้าบ่ เข็มนาฬิกา
บ่สิเล่นท่าพวงมาลัยจักหน่อย คันพ่อขับเป็นจักหน่อยมันก็สิเริ่มเล่นพวงมาลัย
เนี่ย ว่า อืม ถามแล้ว เขา เอาของเขาไปนำ
อืม